สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า เพื่อนๆ มา จะมาอัปเดต จะมาอัปเดตสวนผักให้ดู ยายทำอะไรไม่ถูกเลย <laughs> ทำอะไรไม่ถูกเลย จากหลังจากที่ไม่ได้เข้า ไม่ได้ มาทำนะ เข้านะ เข้าเกือบทุกวันมาเก็บผัก แต่ว่าแบบว่ามันไม่ได้เจาะจง ไม่ได้ดู เนี่ย <laughs> จะดีใจหรือจะเสียใจหรือจะ อะไรเพื่อนๆยายทำไม่ถูก จับต้นจนปลายไม่ถูก ดูเอา ยายดูอะไรรู้ไหม ฝนมันตกมาประมาณสักเอ่อไม่ถึงอาทิตย์หรอก ดูหญ้า ดูหญ้าให้ดูหญ้าเพื่อนๆ ดูเอานะ ตรงนี้ก็คือ ตรงหน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งนะคะเนี่ยเดี๋ยวยายก็จะตัดหน่อไม้ฝรั่งและเริ่มอากาศร้อนแล้ว เนาะ วันหนาวมาอาทิตย์หนึ่ง ไม่ขึ้นเลยหน่อไม้ฝรั่ง อันนี้ก็คือนี่ โอ้ยจับต้นจนปลายไม่ถูกเลย แต่ว่าผักก็พรวดพราดพรืบเลยเพื่อนๆเลยทั้งหญ้าทั้งผัก นี่เห็นไหม เริ่มมาแล้ว เออ บรอกโคลีนะ อันนั้นก็กระหล่ำดาวนู่น ตรงนี้ปลูกทีหลังเนาะเนี่ยเคล อันนี้ก็กระหล่ำดาว อันนั้นกระหล่ำกระหล่ำหัวใจพูดผิด อันนั้นก็ผักกาดขาว เนาะส่วนอันนี้ก็ กระหล่ำดอกกระหล่ำดอกนี่ เนาะ ไม่ได้ให้ดูอันนี้หรอกนี่ให้ดูดูสตรอเบอรี่เพื่อนๆจะเก็บสตรอเบอรี่นะวันนี้ ดู อุ้ย ถอนหญ้าออกก็ไม่ได้นะช่วงนี้สตรอเบอรี่ <laughs> มันเดี๋ยวมันจะไปโดนสตรอเบอรี่เดี๋ยวมันจะเหี่ยว ทำไม่ถูกเลยเพื่อนๆไม่รู้จะไปทำตรงไหนบอกยายหน่อยสิ อันนี้ <laughs> นี่ต้นหอม ดู ลองดูตอนที่ยายทำออกใหม่ๆนะยังไม่ถึงสิบวันถึงสิบวันหรือยังนอนนี่เส้นทางอะโวติอีกมาเขียนอุ่นคราวเหี่ยวเว้ย
Gras. Was hast du nicht gesehen? Gras?
อย่านอนนี่เส้น งานเข้างานเข้า อันนี้ก็ นี่ นี่สตรอเบอรี่นะตอนนี้เลยเดี๋ยว <laughs> จะเก็บสตรอเบอรี่ก่อน หรือว่าจะทำอะไรก่อนเพื่อนๆ โอ้ย เนาะ อืม
Warte mal, wenn es jetzt so warm ist, wie das wachsen tut alles.
อืมอืม เพราะว่าฝนตกเดี๋ยวถ้าอากาศเนี่ยมันชะงักไปมันหนาวเดี๋ยวเนี่ย อาทิตย์นี้ร้อนทั้งอาทิตย์เดี๋ยวก็จะพรวดพลาดพรืบเลยนะ นี่สุกินี่ดูสิ อันนี้ เดี๋ยวก็พรวดพลาดพรืบกินไม่ทันเห็นลูกมันไหมนี่ <laughs> ทำทำอะไรก่อน โอ้ย <laughs> ทำไม่ถูกยายทำไม่ถูกลง ตรงนู้นก็ยังไม่ได้ปลูกนะเนี่ยเอาถั่วมาเดี๋ยวจะเอาถั่วไปลงนะ ว่าจะลงไอ้ไอ้นั่นลงไม่ได้เพราะว่าตรงนี้ มันเกะกะต้องรอกระเทียมก่อนเขาเรียกอะไรนะหอมน่ะหอมญี่ปุ่นนะหอมใหญ่น่ะ ไปไปทำอะไรก่อนเดี๋ยวขอคิดก่อนเดี๋ยวจะไม่ถ่ายให้ดูว่าจะทำอะไรก่อน <laughs> คิดไม่ออกมองไม่ถูก <laughs> มาก่อนอื่นขอตัดหน่อไม้ฝรั่งก่อนเพื่อนๆยายไม่ได้ตัดกี่วันแล้ว สองวันวันหนึ่งหรือสองวันมันยาวแล้วต้องตัดก่อนเดี๋ยวเผื่อหิวมันแดดอากาศมันร้อนเดี๋ยวมันจะขึ้นต่อเดี๋ยวมันจะแก่เนาะนี่ นี่ ดูถอนเรดิตนี่ <laughs> ถอนออกจากร่องหน่อไม้ฝรั่งเดี๋ยวจะเอาไป ดูก่อนถ้ามันไม่แก่เดี๋ยวจะเอาไปทำเป็นหัวไชโป๊ไว้ทำไส้สาคูเนาะ ก่อนอื่นตัดหน่อไม้ฝรั่งก่อน อุ้ยดูสิ โมโหตัวเอง นี่ ไม่มองดีๆก็เสียหาย <laughs> ตัดให้ดูบ่อยแล้วหน่อไม้ฝรั่งเดี๋ยวมันยาว ตัดให้ดูนิดนึง เดี๋ยวจะถอนหญ้าออก จะถอนต้นเรดิตออกก็เสียดายมัน ออกดอกแล้วอันอันที่ออกดอกแล้วเอาไว้ อันไหนที่ไม่ออกดอกยายตัดออกยายถอนออกหมดแล้วขี้เกียจเอาไว้แล้ว นะเนี่ยอันนี้มันออกดอกแล้วก็ปล่อยมันไป อากาศมันหนาวมันก็เลยไม่ค่อยขึ้น มันจะหมดแล้วด้วยมั้งนี่คิดว่านะหมดหน้ามัน นี่นี่นี่ด้านข้างเห็นไหมนี่ ต้องคอยระวัง โอ้อันนี้ใหญ่ เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ ถอนหญ้าออกนิดนึงไม่จะไปพาเก็บสตรอเบอรี่เพื่อนๆ อืม ยายทำใจถอนออก เอาไว้ต้นเดียว เนี่ยไอ เรดิต เอาไว้ต้นเดียวทำใจถอนออกนี่ <laughs> เพราะมันรก ถอนออก มันมีเม็ดแล้วนะมันยังไม่แก่แต่ก็ มันรกอ่ะนี่ไง เลยต้องทำใจ <laughs> ถอนทิ้ง เรดิต นี่นะคะได้แค่นี้นี่ ป่ะเดี๋ยวยายก็ขอ ถอนหญ้าออกก่อนเด้อเนี่ย จากหน่อไม้ฝรั่ง เอาไว้กอเดียวนั่นแหละพวกนี้ดอกไม้นี่ ลุมพินเดี๋ยวยายจะ เอากระถางมาใส่ เอาไว้ปลูก ปีหน้าหน้าฝน นี่ก็เอาไว้อย่างนี้ก่อนไอ้ตัวนี้นี่ โอ้นี่อีกต้นหนึ่ง ถอนทิ้งเลยนี่ มาทำให้ดูนิดนึงว่ายายทำยังไงนี่ เนาะ นี่แหละมีดประจำตำแหน่งยาย <laughs> ก็จะทำอย่างเงี้ยอันนี้มันต้องคอยระวังนะเพื่อนๆกลัวโดนหน่อไม้ฝรั่งยายทำโดนไปหลายอันแล้วนี่ ทำโดนไปหลายอันแล้ว แต่ถ้าในสวนผักสวนอะไรไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่อันนี้ ต้องคอยระวังเราไม่เห็นเออ หน่อไม้ฝรั่งโผล่มาเนาะ เนี่ยยายก็ทำอย่างนี้แหละ ทำไปทำไปทำได้ก็ เอาไปให้ พวกสัตว์เลี้ยงกินนี่ พวกเศษหญ้าเนี่ย เอาไปให้เป็ดให้ไก่กิน เนาะ ทำไปอย่างนี้แหละทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้ยนั่นโอ้ยใครมัวแต่ชวนยายคุย อู้นั่นแหละ มัวแต่ชวนคุย เอ้ย ไปไปไปพอพอพอ เดี๋ยวขอทำเสร็จก่อน โดนตั้งหลายอันแล้ววันนี้ <laughs> โดนหลายอันแล้ววันนี้ ไป เดี๋ยวขอให้ทำเสร็จก่อน ถ่ายให้ดูก็ไม่มีใครมาช่วย <laughs> เดี๋ยวยายขอทำก่อนเด้อ <laughs> ขอทำก่อนเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาคุย นี่นะคะเสร็จแล้วตรงร่องหน่อไม้ฝรั่งนะคะ เห็นไหม <laughs> แล้วตกตกก็พรวดพลาดพรืบอีกนั่นแหละนะ ต่อไปก็มา ตรง แครอท แล้วก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนาะ อืม แทนแทนแทนสวยไหมสวยไหมเห็นไหม <laughs> ไป ทีนี้ก็อะไรนะ เที่ยงแล้วเที่ยงกว่าแล้วจะบ่ายโมงแล้วเดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนเนาะเดี๋ยวมาต่อเดี๋ยวมาทำต่อเดี๋ยวจะพาเก็บสตรอเบอรี่เนาะอันนี้มัน มันเที่ยงแล้วอะเนาะเดี๋ยวพาไปกินข้าวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนนี้ นี่เห็นไหมเพื่อนๆแทนแทนแทนสวยไหม ไปถึงโน่น เนาะ นี่ วันนี้ยังไม่รู้เมนูอะไรเลยเพื่อนๆตำหัวผักก็เมื่อวานพากินแล้วเนาะดูดิ อยากเอาโคราบีมาปลูกเสริมอีกนี่ นี่จริงๆแล้วตรงนี้จะปลูกเอ่อสตรอเบอรี่ แต่ว่าอันนี้มันได้กินไวเนาะก็เลยมาแซมแซมไว้เรามีลูกมัน นี่กระลำดาวกระลำดาว กระลำดาว โตเร็วไหม อันนี้ก็บรอกโคลี อันนี้ ดอกกระหล่ำ บรอกโคลี เนาะ มาทีนี้จะพาเก็บผักเดี๋ยวพาเก็บสตรอเบอรี่เดี๋ยวตอนบ่ายเนาะ ผักเดี๋ยวเขาคิดก่อนเดี๋ยวเขาคิดแป๊บหนึ่ง เมนูอะไร <laughs> เขาคิดแป๊บหนึ่งนะ ยำหน่อไม้ฝรั่งบ่ฮะ ยำใส่อะไรล่ะไม่มี ใส่หมูสับบ่ ไม่ไม่ได้เอาหมูออกมา เก็บ ที่แน่ๆเก็บใบหอมก่อน เมนูยำๆเลยวันนี้ ยำอะไรไม่รู้ อันนี้แก่แล้วนี่ สารี แก่แล้วก็ช่างฮะเอาไปใส่ยำ ของปีที่แล้วนี่ ไปใส่ยำ เก็บผักเก็บผักสลัด ยำอะไร ของยำอยู่ในตู้แช่แข็งเดี๋ยวไปค้นหา กามปูนะ ยำกามปูนะ เอาไหม เออนะกามปู วันนั้นซื้อมา เมนูยายนะอย่างนี้แหละ รอคิดรอ <laughs> ค่อยคิดเอาทีหลัง ไม่มีการวางแผนล่วงหน้า เอ้ยเริ่มสวยแล้วผักนี่ ผักเก็บทุกวัน เข้าสวนแล้วต้องได้อะไรติดไม้ติดมือ ตอนเย็นก็ ตอนกลางวันจะเก็บผัก ตอนเย็นๆจะเก็บผลไม้ เก็บผลไม้เก็บไข่ ไปเก็บแค่พอกินไม่เก็บเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวมันกิน ไม่หมด เดี๋ยวยายเบื่อเบื่อผักสลัดก็ถั่วลันเตา นี่ เดี๋ยวเบื่อเบื่อผักสลัดก็ถั่วลันเตา อันนี้ก็แก่แล้วนี่ ไป นี่แหละ <laughs> ได้แค่นี้วันนี้ เข้าสวน ได้แค่นี้ค่ะ <laughs> ไป ไปกินข้าวเดี๋ยวเข้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวจะมาเก็บสตรอเบอรี่ มาทำงานเก็บสตรอเบอรี่ต่อ เนาะ คิดถึง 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 ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เมียฝรั่งชนบทด้วยนะคะ นี่ ถั่วลันเตา กินไม่ทันเนี่ยปลูกแค่นี้เลย ปลูกแค่พอกิน ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็เพียบเลยเนาะเพื่อนๆอืม อืม ดูยา <laughs>